สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัว พาท่านไปชิม ลูกไก่ไทยที่บ้านหนองพยอมสูตรลุงแหวงเขาว่ารสเด็ดมากเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการทำของเขา
ลูกไก่บ้านไก่ไทย
กันครับ
จ้า
อ๋อนี่เราเรียกน้ำพริกมี
หมดเลย
น้ำพริก
ไก่ทั้งสองถุง
น้ำพริกนี่เป็นสูตรน้ำพริก
ของลุงแหวง
ลุงแหวง
สูตรลุงแหวงเองจ้า
มีอะไรเด่นเด่นนะที่
เครื่องเทศ
พริกไทยอ๋อเครื่องเทศ
เครื่องเทศหอมกระเทียมพร
หอมเครื่องเทศฉุยเลย หอมิเครื่องเทศฉุยเลยตอนเนี้ย
กแห้งคั่ว พริกแห้งคั่ว
อ๋อมีพริกแห้งคั่ว
แล้วก็ตำรวมกัน
มีหอมกระเทียมเผาเหมือนกัน
จ้า
อ๋อเห็นขาวๆนั่นคือกระเทียม
น้ำมันน้อยไปไหม
ตอนนี้กำลังผัดครับท่านผู้ชม เมนูเด็ด
จางมันจะ
เป็นไก่นั้นเดี๋ยวไอ้นั้น
ลูกไก่ไทย
มัน
สูตรลุงแหวง
ไก่ลงผัดแห้ง
ให้หอมกว่านี้
จ้า
แล้วก็
ไก่ลง
ค่อยไก่ลง ไม่ใส่น้ำเหรอใส่แห้งเลยเหรอไก่นี่เราต้องลวกไก่นี่ต้องคั่วไหม
ไม่
หมายถึงลวนนะ
รวนไปกับพริกแกงเลย
ไม่ลวนไม่ อ๋อลวนพร้อมน้ำพริกเลย
จ้า
อ๋อ รสแซ่บถูกใจ โอ้โหได้กลิ่นนี่อายเลยครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอด
สารเด็กแล้ว
ตอนนี้
ไม่ไหวแล้วประเทศไทยอยู่ไม่ได้
โอ้โห ฉุนมากเลยครับ ฉุนเครื่องเทศฉุนเครื่องเทศตอนนี้ใส่ไก่ลงไปแล้วไก่ไทย ปรุงก็ แม่หล่อนแม่หล่อน แม่ครัวสุดยอด
ที่จริงน่าจะเป็นเอเนี่ย
อร่อยนั่นแหละ
เดี๋ยวพอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ให้เข้าเนื้อไก่ทุกชิ้น
โอ้ ไม่น่าไปขี้เลยเนาะ อะไรนะ
โอ้เจ๊สวยมากเลย
พี่เอ็มไปดูแล้วว่าถ้าเป็นจะไปฉี่ไหม โอ้จะมีขี้แฉะนั่งไหม
เพลงโปรโมทเพลง
อัน นี้ก็ กำลังเนื้อไก่กับ พริกรูไก่ไทย
พริกลูก
สูตรลุงแหวงบ้านหนองพยอม ตอนนี้ก็ เข้มงวดเข้าไปทุกที แล้วเราเติมน้ำตรงไหน
ผัดให้มันน้ำหอมแล้วก็เติมน้ำ
อ๋อพอมันเข้ากันได้ดีก็จะเติมน้ำเลย
แล้วเราก็ เคี่ยวให้มันยุ่ยๆ
อันนี้ทั้งหมดไก่ไทยกี่ตัวนะ
5 ตัว
5 ตัวที่เห็นเนี่ยเป็น
มันทีอย่างมันจะ
วันนี้เป็นเมนูแรก ของปีเลยเมนูแรกของปี 2566 กับเมนูลูกไก่ วันนี้เป็นวันปีใหม่ วันแรกวันปฐมฤกษ์ของปี
ตระกูลนาคบัวก็จะมาทำลูกไก่กินกัน
ก็จะมาทำลูกนี่ครับ เมนูลูกไก่ไทย เนื้อ รสชาติ รับประกันอร่อยแน่นอนสูตรลุงแหวง อร่อยแน่นอน เดี๋ยวรอสักครู่ให้มันเดือดแล้ว พอมันเดือดแล้วก็น้ำเข้มข้นแล้วเราก็จะมาถ่ายต่อกันใหม่ นี่ครับลูกไก่ตอนนี้ ใกล้จะเดือดแล้วครับ เริ่มเกิดฟองความร้อนเริ่มดัน เดี๋ยวมาดูพอเข้มงวดแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนหลังจากเคี่ยวพอน้ำงวดก็ มาดูกันมาชิม
ต้องใส่เนี่ยทีนี้ต้องใส่น้ำเยอะทีนี้ยุ่ยเร็ว
แม่ครัวครับปีใหม่ ฉลองศักราชใหม่ 2566 กับ
ใส่เพิ่มเปรี้ยวเค็มหวานมันนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมะนาว
อ๋อเติม รสเปรี้ยวนิดหน่อย
มะนาว เปรี้ยวกับเค็ม
เค็มนิดหน่อย
เหมือนไหม
เป็นไงแม่ครัว ยังไม่ได้ชิมเลยกำลังจะชิม
ยังไม่อายเลย
ฮะ
ยังไม่เค็ม
เดี๋ยวเคี่ยวไปก่อนค่อยเอ็มที่หลังไม่ได้เหรอ
ยังไม่เค็ม แม่ครัวชิมบอกยังไม่เค็ม
อาหารประจำตระกูลอาหารประจำตระกูล
ยังไม่เค็ม
ไข่น่ะ
จ้า
ใส่น้ำแข็งอนามัยลงไป
น็อกมันจะยุ่ยเร็วไก่
อ๋อมันจะยุ่ยเร็ว
หายไปไหนไม่รู้อ่ะก็เตะไปเตะมา
เนี่ย
มันร้ายขนาดไหนวะ
ยิงแม่นเหมือนพี่แตงนะแตงยิงอย่างแม่นนะน่ะคือยิง เอาอะไร
เจ้าที่ตนคนหัวนุ่งห่มผ้าไตร โอ้สิกรรม
อะไร
คืนนี้ไม่ล้างให้นะ
ที่เนี่ย
ตอนนี้จะเทเลือดไก่ เพื่อให้น้ำลู่ไก่เข้มข้นนะครับ นี่ตอนนี้ใส่เลือดไก่ไปแล้วครับท่านผู้ชม
กำลังว่าใครร้อง
ใส่เลือดไก่
ตั้งนี่นะ
ได้แล้วทีนี้ เปลี่ยนใส่หม้อเดี๋ยวตั้งใหม่อีกทีนึง
ต้องตั้งแล้วเสร็จแล้ว ใส่มะนาวก็ใช้ได้
อ๋อแต่งกลิ่นแต่งรสเปรี้ยวอีกหน่อยนึง แล้วตอนนี้ใน กระมังนี้มะนาว
เอเมพักที่ริ้วส่งมาให้อาน้าหน่อย
แต่งกลิ่นด้วยรส เปรี้ยวมะนาวนิดหน่อย เปลี่ยนจากกระทะ ลูกใหญ่กระทะเหล็กลูกใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นหม้อ ยายดิ
เอาเค็มอีกหน่อยได้อร่อย อย่างสวยเลย
เอามาเคลียร์
ไม่มี ไม่ต้องคี
กระบวยกระบวยกระบวยใหญ่พี่
มาถุงน้อยอ่ะ มาเดินไปกินข้าวนี่เหรอ
ตักแอปวีหน่อยเดียว เอาวีมาหน่อยเดียว
ไปทางโน้น ระดับ ไอเมย์ยกหม้อดับฐานให้ยายหล่อน แล้วก็เอาไว้ตั้งน้ำหมี่มึงหน้าหล่อน
ลูกไก่สุกแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชม เราพิสูจน์ ความอร่อยของลูกไก่ไทยสูตรลุงแหวงบ้านหนองพยอม ก็โอ้โหรสชาติอร่อยจริงๆ ครับก็เชิญชวนครับมาพิสูจน์กันได้ที่บ้านลุงแหวงกับลูกไก่ไทยวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ